สวัสดีครับนักศึกษาและก็ท่านผู้ฟังนะครับ รายการที่จะพูดคุยกันวันนี้ก็เป็นรายการของชุดวิชาการจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในรายการวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดทิศทางนะครับและก็ข้อเสนอต่อการจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับหลังจากที่นักศึกษานะครับได้เรียนรู้นะครับในชุดวิชานี้หรือว่าได้มีข้อมูลนะครับในเรื่องต่างๆแล้วเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเราจะมามองว่าแนวคิดทิศทางและก็ข้อเสนอต่อไปในการจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนั้นนะครับมีทิศทางมีแนวคิดอย่างไรมีข้อเสนออย่างไร ผมอยู่กับท่านวิทยากรนะครับท่านอาจารย์ดรเพิ่มศักดิ์มกราภิรมย์นะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็ท่านเป็นอาจารย์นะครับอยู่ที่สถาบันสิทธิมนุษยชนนะครับและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์บำเพ็ญครับ
อาจารย์ครับวันนี้เราจะคุยกันประมาณสักสามประเด็น
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่เราคิดว่าเป็นรวบยอดของของของสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของการจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร
ครับ
ในในประเด็นอื่นประเด็นแรกก่อนเลยอาจารย์เพราะว่าก่อนที่เราจะคุยประเด็นอื่นก็คือว่าเราลองมาสรุปในเรื่องสถานการณ์ นะครับอาจจะรวมสถานการณ์มันก็จะมีทั้งสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่วิกฤตอยู่หรือว่าสิ่งที่มันอาจจะเป็นสถานการณ์เอื้ออะไรก็ตามนะครับต่อเรื่องของการเกษตรแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการจัดการทรัพยากร ในฐานะที่อาจารย์ได้ทำงานเรื่องนี้มาตลอดนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องทะเลเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพอะไรก็ตามซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งหมดนะครับ อาจารย์กุณาช่วยสรุปแล้วก็ฉายภาพให้เห็นตรงนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับว่าอาจารย์เห็นสถานการณ์อย่างไรอาจารย์เห็นปัญหาที่มันเชื่อมโยงระหว่างทรัพยากรกับการเกษตรตรงนี้อย่างไรครับอาจารย์
ครับความจริงเราขณะที่เราคุยกันชาวนากำลังประท้วงปิดถนนกันอยู่หลายที่แต่ว่าถ้าดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประเทศไทยนี่ยังเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครับ
แล้วก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของสภาพพืชพันธุ์ป่าไม้
ครับ ครับ
เรื่องของทะเลประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงพื้นที่เกษตรที่อุดมสมบูรณ์ต่อหัวของประชากรเนี่ยก็อยู่ในระดับสิบอันดับแรกของโลก
อืม
ก็หมายความว่าประเทศอาจจะไม่ใหญ่โตมากมายแต่ว่าพื้นที่การเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ที่เหมาะเฉลี่ยต่อหัวประชากรก็ยังสูง
ครับ อื
นะครับดังนั้นผมถือว่าประเทศไทยเนี่ยมี
ม
พื้นฐานดีมากๆในเรื่องของการเกษตรฉะนั้นไม่แปลกใจที่บรรพบุรุษเราเนี่ย
ครับ ครับ
สร้างรากฐานของประเทศขึ้นมาจากฐานการเกษตร
ครับ
ขณะนี้เรามีประชากรประมาณหกสิบห้าล้าน
ครับ
ล้านคนนะครับ
ครับ
เรามีที่ดินที่เป็นการเกษตรนี่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านไร่
ครับ
มี เกษตรกรอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด ล้านครัวเรือน
ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสัดส่วนที่อยู่ระดับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า กำลังดี
ครับ
นะครับถ้าประเทศดั้งเดิมเลย ห้าหกสิบ ปีก่อนก็อาจจะขึ้นไปถึง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายุโรปที่มันไปไกลมากในเรื่องอื่นๆเนี่ยทิ้งเรื่องของการเกษตรเนี่ยก็จะเหลือแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็ประเทศที่อยู่กลางๆแล้วก็มีความเข้มแข็ง
อืม ครับ
นะครับถ้าเราดูฐานทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าพูดถึงที่ดินเนี่ยโอ้โหเรามี คน เกษตรกร ห้าจุดแปด ล้านครัวเรือนที่ดินตั้งหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่
ครับ อืม
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเกษตรกรคนหนึ่งเนี่ยมีที่ดินถึงยี่สิบสองไร่
อืม อันนั้นคือถ้าเฉลี่ยโดยภาพรวม
อ่าโดยภาพรวมเนี่ยสบายๆยี่สิบสองไร่เนี่ยจะทำพืชไร่พืชสวนทำนาต่างๆก็พออยู่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เรามีอ่าวไทยเรามีอันดามัน
ครับ
ประมงของเราเนี่ย แสนครอบกว่าครอบครัวเนี่ยโอ้สบายๆ
ครับ ครับ
นะครับทะเลอุดมสมบูรณ์ถ้าเราดูขึ้นไปทางเหนือเนี่ยครับเราก็มีไร่หมุนเวียนแล้วก็มีพื้นที่ภูเขา
อืม ครับ
อีสานแล้วก็มีทุ่งเลี้ยงสัตว์ฉันเรียกง่ายๆว่า
อืม
เราพอจะอยู่ได้
ครับ
เราหารายได้ ถ้าคำนวณมาเป็น
อืม
ตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณ หนึ่งในเก้า หนึ่งในสิบของ ตัวเลข
ครับ
ภาพรวมของ
อืม
จี ดี พี ของประเทศก็ประมาณ หนึ่งล้านล้าน
ครับ
นะครับหนึ่งล้านล้านเนี่ย โอ้โห ถ้าหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
ถ้าประชากรเกษตรห้าล้าน
ห้าล้านกว่าครัวเรือน
กว่าครัวเรือนเนี่ยหาเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งก็ต้องมีรายได้
อืม
อย่างน้อยก็ประมาณ สองแสนถึงสามแสนบาท
ครับเพราะถ้ามองดูสถานการณ์ในภาพรวมสัดส่วนระหว่างผู้ที่จะใช้ทรัพยากร
อ่า
กับตัวทรัพยากรเองเนี่ย ถ้าจัดการให้ดีมันก็พอได้อยู่ มันพอพอสมบูรณ์ที่จะดูแลจัดการอยู่
โอ้ มันน่าจะดีมากๆเลย
ครับ
ทรัพยากรก็อุดมสมบูรณ์
ครับ
เรื่องของการตลาดมูลค่า ส่งออกแต่ละปีก็เยอะ
ครับ
เกษตรกรที่อยู่ตรงกลางเป็นฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่าย
ครับ
ป้อนผลผลิตให้กับภาคธุรกิจการค้าอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
กลับมีปัญหาคือ
อ่าทีนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบางจุดมันมีปัญหาอยู่นะอาจารย์ อ่า ทั้งที่ว่าเรามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็น่าจะเพียงพอถ้าเรามีการจัดการที่ดี
ครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องความหลากหลายหรือทะเลนะครับ
ครับ
อาจารย์อาจจะลองสรุปดูในแต่ละประเด็นว่าปัญหาที่ที่อาจารย์ไปทำงานและอาจารย์พบอยู่ในแต่ละเรื่องที่มันเริ่มเห็นเป็นประเด็นปัญหาและวิกฤตขึ้นมาถ้าเราไม่จัดการมันมีเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับคือถ้าเราดูเกษตรกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงเนี่ยผมคิดว่าเขามีฐานการผลิตเขามีที่ดิน
ครับ
บางแห่งมีที่ดินอาจจะไม่มากอย่างอย่างทางใต้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีป่า
ครับ
สำหรับเก็บเป็นแหล่งอาหารบางแห่งที่อยู่ริมทะเลที่ดินก็ไม่มาก
อืม ครับ
ที่ดินทำนาก็อาจจะน้อยแต่ว่ามีทะเล
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือฐาน เกษตรกรก็จะอยู่บนหนึ่งพื้นฐานของที่ดิน
ครับ
สองแหล่งน้ำที่จะใช้ในการการเกษตรสามถ้าถ้าเป็น
อืม
ชุมชนบนภูเขาก็จะมีป่าชุมชนใกล้ทะเลก็จะมีทะเลฉะนั้นนี่ก็มีความสมบูรณ์แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ย
อืม ครับ
ที่ การพัฒนามันกระตุ้นมากๆโดยเฉพาะเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ทรัพยากรมันจะเป็นที่ดินก็ดีแหล่งน้ำก็ดีทะเลก็ดี
อืม อืม ครับ
มันก็ถูกรวมศูนย์บริหารจัดการในรูปแบบของการ
อืม อือฮึ
ให้ สิทธิกับเอกชน
อืม
คำว่าให้สิทธิกับเอกชนนี่ก็หมายความว่า เดิมเนี่ยชาวบ้านอาจจะใช้อยู่ในรูปแบบของชุมชนเช่นป่าชุมชน
ครับ อืม
ทะเลชุมชนแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งใครก็ใช้ได้
ครับ อืม
แต่ว่าพอรัฐเข้าไปบริหารจัดการในรูปแบบของ สัมปทานบ้างประทานบัตรบ้างให้สิทธิบัตรต่างๆบ้างเนี่ยก็ทำให้การเข้าถึงทรัพยากรเนี่ยมันจำกัดลง
ครับ อา
ฉะนั้นการหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่ก็เริ่มมีข้อจำกัดลงเนื่องจากรูปแบบการจัดการ
ครับ
ให้สิทธิ์กับเอกชน สิทธิทรัพยากรมันก็เลยกลายเป็นสิทธิ์ของรัฐกับสิทธิ์ของเอกชนแต่ว่าสิทธิ์ของชุมชนหรือว่าจารีตประเพณีที่ชุมชนใช้กันมานานเนี่ยก็ถูก
อืม ครับ อา ครับ
กดทับเอาไว้ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เกษตรกรมีปัญหาทีนี้มาดูในพื้นที่ของเกษตรกรเองที่
ครับ อืม ครับ ๆ
เป็น พื้นฐานการผลิต
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าภาคกลางเนี่ยก็
ครับ
ห้าสี่ห้าสิบไร่เนี่ยก็เป็นเรื่องสบายๆแต่พอมันเยอะแล้วก็ลดลงมาเหลือยี่สิบกว่าไร่แต่ว่าในช่วงสัก
ครับ อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่เราเร่ง การเพิ่มผลผลิต
ครับ
ต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าโอ้โหดูดูภาพฝันมันดีนะ
อืม ครับ
มันน่าจะทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นมันจะทำให้ ปริมาณ ข้าวปริมาณผลทางการเกษตรส่งออกแต่ละปีเนี่ยมันมีปริมาณที่มากต่อรองกับราคาตลาดโลกได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยการเพิ่มผลผลิตเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนฐานของความรู้ภูมิปัญญาแต่ว่ามันอยู่บนฐานของการ
อืม อือฮึ อื ม ๆ
เพิ่มการลงทุนเรื่องของปัจจัยการผลิต
ครับ อืม
ฉะนั้นเกษตรกรที่ใช้ทุนอย่างตัวข้าวเนี่ยเคยใช้ต่ำกว่าพันบาทต่อไร่แต่ว่าเพิ่มการผลิตด้วยการใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้เทคโนโลยี
อืมอืมๆ
เครื่องจักรเครื่องกลมากๆเนี่ย
ครับ
คราวนี้มันขึ้นเป็น สี่พัน ห้าพัน บาทต่อไร่แต่ว่าสิบปีก่อนเนี่ยข้าวเกวียนละ
อืม
สี่พัน ห้าพัน
ครับ
พอเพิ่มผลผลิตมามากๆก็ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองเพิ่งจะมาขึ้นเป็น
ครับ อืม
หมื่นหมื่นห้าก็ช่วง
อืม ที่มีนโยบายขึ้นมา
รัฐบาลไม่กี่ปีมาเองแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านถูกทำให้คาดหวังว่า เปลี่ยนระบบเป็นเกษตรแผนใหม่เพิ่มผลผลิตขยันมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากมากขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับแต่ปรากฏว่า สิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ผลผลิตสูงจน
ครับ
ล้นตลาด แต่ว่าราคาไม่ได้เพิ่มขึ้น
อืม
ประเทศไทยไม่มีอำนาจต่อรองนี่ในระดับ
ครับ
สากล
ครับ
ส่วนในระดับชาติเนี่ยเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่แม้กระทั่งชาวประมงก็มีอำนาจต่อรองกับ
ครับ อืมอืม
พ่อค้าหรือกลุ่มทุน
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต้นทุนสูงสองไม่มีอำนาจต่อรองราคาก็
ครับ ครับ
ขายได้ราคาต่ำ
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะขาดทุนอยู่สม่ำเสมอ
อืม
แทบทุกปีหรือว่าได้ปีนึงขาดทุนสองปีได้ปีสองปีขาดทุนสามปีอย่างนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยการที่ลงทุนเพิ่มเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการสะสมทุนแต่มันเกิดจากการกู้ยืมจากธนาคารสถาบันการเงินและการกู้เงิน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นอกระบบฉะนั้นทำให้
อืม
ภาระของเกษตรกรเนี่ยสูงมากขึ้น
อืม ยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆอืม
นะครับฉะนั้นนี่ประการที่สองประการที่สามเรื่องของความเสี่ยง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยปัญหาโลกร้อนไม่เคยมี
ครับ
ฝนมันก็ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ
ครับ
สิบปีอาจจะมีแล้งสักปีสองปีหรือว่าหลังๆนี่ก็ห้าปีสักครั้งแต่เดี๋ยวนี้มันทั้งแล้งทั้งน้ำท่วม
อืม ครับ
ปีเดียวกันบางที
ครับ
สองสามรอบ
อืม
ฉะนั้นเรียกง่ายความเสี่ยงมันอยู่ที่เกษตรกรมากขึ้น
ครับ
อ่านี่ตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยพอมันขยายพื้นที่ออกไปมากขึ้นเนี่ยเรื่องโรค แมลงระบาดมันก็มากขึ้นการควบคุมมันก็อยู่ได้ยาก
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นนี่สี่ห้าอย่างนี้ก็ทำให้เกษตรกรอยู่ในสภาวะที่ ขาดทุนซ้ำซากสุดท้ายเป็นหนี้เป็นหนี้สินก็ต้องขายทรัพย์สิน
ครับ
ขายที่ดิน
อืม
ก็ที่ดินก็หลุดมือ
ครับ
พอหลุดมือปั๊บก็ต้องไปเช่าที่ดินแล้วก็มี
ครับ
ปัจจัยเพิ่มมาอีกตัวคือเพิ่มค่าเช่าที่ดินไปอีก
อืม
ฉะนั้นสุดท้ายแล้วเกษตรกรในขณะนี้อยู่ในสภาพที่อยู่ไม่ได้
ครับ
พอรัฐบาลเข้ามาอุ้มยกตัวอย่างเรื่องของการ
อืม ครับ
จำนำ
ครับ
ปรากฏว่าขายไปแล้วสี่เดือนเมื่อวานนี้โทรคุยกับเกษตรกร รายหนึ่งเนี่ยกู้เงินมาเนี่ยสี่เดือนเนี่ยเกือบสองแสนบาทแล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่ได้เงินเนี่ยต้องกู้มาใช้ในครัวเรือน
ก็ขาดขาดการหมุนเวียนเงินที่จะเข้าในระบบที่เขาจะใช้ในวิถีชีวิตประจำวันเขาก็หายไป
ครับ
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินขึ้นมานะครับ
ครับท่านี้นี่คือชีวิตของเกษตรกรที่อยู่กับความเสี่ยง
ที่เป็นอยู่ ครับ
สร้างอาหารให้คนทั้งประเทศ คนอีกในหลายส่วนในโลกได้กิน
ครับ
ได้ใช้สร้างผลิตภัณฑ์ให้ ภาคธุรกิจบริการอุตสาหกรรม ไปแปรรูปไปต่อยอดสร้างมูลค่ามากมายแต่ว่าตัวเองกับมีแต่หนี้มีแต่ตัง
ครับ เอาละครับ
นะครับ
เอาละครับ อันนี้เป็น เป็นส่วนที่หนึ่งที่เราคุยกันก็คงจะเห็นว่าฐานทรัพยากรเนี่ยที่อาจารย์พูดก็คือว่าตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจาย
ครับ
นะครับ เรื่องสิทธิในเรื่องของการเข้าถึงทรัพยากรที่มีการรวมศูนย์เนี่ยมันก็ทำให้คนเล็กคนน้อยหรือเกษตรกรเนี่ยก็เข้าถึงหรือว่าใช้ทรัพยากรเนี่ยตรงนี้อย่างถูก ถูก ถูกเอาไปใช้อย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่เสมอภาค
ครับ
ไม่ว่าเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าหรือความหลากหลายเรื่องทะเลนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการจัดการที่ไม่เหมาะสม ซึ่งไปเชื่อมโยงกับเรื่องระบบการผลิตทางการเกษตรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง แล้วก็มีผลกระทบต่อตัวทรัพยากรเอง
ครับ
ที่ทำให้ให้ไม่ว่าดินเรื่องน้ำนะหรือความหลากหลายเนี่ยมันมันเสื่อมลง แล้วก็สุดท้ายเรื่องตัวนโยบายรัฐแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น แล้วก็มันก็เป็นวังวนท้ายสุดก็เข้ามาถึงความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกร แล้วก็วิถีชีวิต
ครับ
อันนี้เป็นส่วนแรกที่เราได้ฉายให้เห็นภาพของสถานการณ์ นะครับแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าทรัพยากรของเราเนี่ยถ้าจัดการให้ดีมันยังมีความสมบูรณ์มันยังมีความเพียงพอแต่ว่าถ้าเราจัดการไม่ดีนะครับเราไม่มีระบบที่ดีไม่มีการกระจายอำนาจที่ดีไม่มีเรื่องของระบบการผลิตที่ดีและเหมาะสมเนี่ยมันก็จะเกิดวิกฤตหรือเกิดปัญหาที่เราเห็นอยู่ในแต่ละพื้นที่อันนี้เป็นช่วงที่หนึ่งที่เราคุยกันที่จะให้เห็นสถานการณ์และปัญหานะครับต่อไปเราจะมาคุยกันในช่วงที่สองนะครับในเรื่องของแนวทางนะครับ อาจารย์ครับเรามาดูประเด็นที่สองหลังจากที่เราวิเคราะห์สถานการณ์ไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ ทิศทางและข้อเสนออาจารย์มองต่อตอนนี้ยังไงว่าการจัดการทรัพยากร ในการส่งเสริมพัฒนาการเกษตรนะครับว่ามันจะมีทิศทางและข้อเสนออย่างไรที่เราจะเดินต่อไปในอนาคตนะครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวชุมชนเองเขาต้องทำอะไรอย่างไรอาจารย์มองยังไงในตัวหน่วยงานรวมถึงตัวนักส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยนะครับควรจะมีแนวคิดทิศทางข้อเสนออย่างไรในมุมมองของอาจารย์แล้วก็ในประเด็นของตัวนโยบายเองเนี่ยซึ่งหลายเรื่องมันเกี่ยวพันกับตัวนโยบายไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศก็ตามเลยนะครับอาจารย์มองแต่ละส่วนตรงนี้ยังไงเราเริ่มจากชุมชนก่อนไหมครับอาจารย์ว่า มองอาจารย์มองยังไงว่าเขาต้องปรับตัวหรือต้องมีข้อเสนอ
ครับคือผมคิดว่าแนวคิดสักสองสามเรื่องที่คิดว่าควรจะต้องพูดคุยกัน
ครับ
ที่ทำให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้
ครับ
ถ้าพูดถึงชุมชนเนี่ย ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาภายนอก
ครับ
มายาวนานจะทำอะไรก็ต้องรอนโยบายจาก รัฐนะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมทุกอย่างต้องไปปรึกษา
ครับ
เกษตรกร ช่วงยาวนานมากเลยที่ไม่ได้คิดเอง
ครับ
ทุกอย่างก็ดูตามฉลากข้างซองดูตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กลายเป็นคนที่มีหน้าที่ทำตามคนอื่นสั่งอย่างเดียว
ครับ
ครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุให้เกษตรกรเนี่ยไม่รู้เท่าทันสิ่งที่เขาแนะนำมาเนี่ยไม่ได้เข้าใจแต่ลงไปทำ
ครับ
สุดท้ายก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะ
อืม
ทำแล้วเวลาเกิดปัญหาแล้วไม่มีความสามารถที่จะไปจัดการกับปัญหาได้ฉะนั้นแนวคิดแรกเนี่ยก็ต้องทำให้ เกษตรกร เนี่ย มีความคิดในการพึ่งตนเองให้มากที่สุด
อืม อืม
การพึ่งตนเองไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างอยู่
ครับ
คำว่าพึ่งตนเองก็หมายความว่าเกษตรกรในชุมชนเนี่ยต้องรวมตัวกัน
ครับ ครับ
ต้องผนึกกำลังกัน
อือฮึ
ทบทวนองค์ความรู้แล้วก็ร่วมกัน นำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาทบทวนนำมาปฏิบัติแล้วก็อะไรที่มันไม่ทันสมัยเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนแล้ว
อืม
ไม่ใช่จะ ยันทำในสิ่งที่มันโบราณแล้วมันก็ไม่สอดคล้องกับในสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม ครับ ครับ
ความรู้เทคโนโลยีพื้นบ้านดีๆมากมายที่เราจะต้องสืบสานต่อแต่ว่า
ครับ ครับ
ความรู้เดิมๆหลายอย่างที่มัน ทำไม่ได้เพราะว่าต้นทุนมันสูงอาจจะต้องใช้แรงงานสูงมากๆอะไรอย่างเนี้ยก็ต้องมาพิจารณาปรับให้มันสอดคล้องอันแรกก็คือเรื่องของการปรับแนวคิดให้พึ่งตนเองแล้วก็
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
เกิดการรวมตัวกันตัวที่สองคือเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับทรัพยากรการเกษตร
ครับ อืม
ผมคิดว่า เกษตรกรเนี่ยคนทำนาทำสวนทำไร่เนี่ยต้องพึ่งพาน้ำต้องพึ่งพา ทะเลถ้าคนเป็นชาวประมง
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยที่จะให้รัฐเป็นคนจัดการ
ครับ
แล้วให้เกษตรกรเป็นคนใช้ผมคิดว่าอย่างเนี้ยมันทำให้
อืม
สิ่งที่เกษตรกรต้องการเนี่ยกับสิ่งที่รัฐจัดการให้เนี่ยมันไม่ตรงกันสักที
ครับ
พอไม่ตรงกันมันก็ทำให้ไม่สามารถจะสนองหรือว่า
อืม
สนับสนุนให้เกษตรกรได้ ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
นั้นแนวคิดที่จะต้องปรับก็คือจะต้องทำให้เกษตรกรเนี่ยหนึ่งได้มีส่วนร่วมในการจัดการตัวทรัพยากรของเขาเอง
อืมอืม
ก็คือทำให้เขาหนึ่งมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ
อา
แล้วก็เข้ามาร่วมจัดการใช้ประโยชน์แล้วก็รวมถึงการดูแลรักษาการบำรุงรักษาด้วย
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับขณะนี้จะเห็นว่าแม้กระทั่งระบบชลประทาน
อืม
สร้างมาแล้วตอนนี้ก็ไม่มีงบบำรุงรักษาแล้ว
ครับ ก็ถูกปล่อย
และเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีแล้วกรมชลประทาน
ครับ
จังหวัดหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ไม่ถึงสิบคน
ครับ
ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะทำในระบบเดิม
ชาวบ้านก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของครองคูชลประทานเหล่านั้น
ชาวบ้านก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันของชลประทาน
ครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าประตูน้ำเนี่ยแทบจะไม่เหลือพวงมาลัย
อืม
หายหมดไปชั่งกิโลขายหมดเพราะเขาไม่มีความรู้สึกเป็นของเขาเขาเลยไม่ได้ช่วยดูแลรักษา
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเรื่องทรัพยากรก็คือต้องทำให้เกษตรกรมีความรู้สึกว่า มันเขาเป็นเจ้าของและเขา
เขาเป็นเจ้าของเขาจะร่วมจัดการดูแล
มีบทบาทในการบริหารจัดการ
เพราะต้องเปลี่ยนเขาก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดด้วย
ด้วยตนเอง
แล้วก็ต้องสืบเชื่อม
ครับ
เชื่อมโยงระหว่างภูมิปัญญาในกับความรู้ภายนอกเอามาปรับกับสถานการณ์ปัจจุบันให้เหมาะสม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นมิติในเรื่องของ ของตัวชุมชน
ครับ
ที่ ครับ อาจารย์มี
ทีนี้ในส่วนของนโยบายเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะนโยบายเนี่ยมัน
ครับ
ช่วยชี้ทิศทางการ
ครับ
ส่งเสริมการเกษตรเรียกง่ายๆว่ามันช่วยให้เห็นว่าการเกษตรในแนวทางไหนเนี่ยมันจะทำให้
ครับ อืม
อยู่รอดมันทำให้อยู่ได้ทำให้ เกิดผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ทีนี้อาจารย์นะ ขอโทษที่ผมถามนโยบายสมมติว่าสองระดับ
ครับ
ระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นเทศบาลอบตเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มีข้อเสนอกับ กับตรงนี้ยังไง รวมถึงนโยบายระดับของรัฐเองของส่วนกลางเองเนี่ย ถ้าเราแยกเป็นสองระดับมันจะมีความต่างความเหมือนหรือมีเฉพาะอะไรยังไงไหมครับ เอาข้างล่างก่อนก็ได้อาจารย์ครับ ระดับท้องถิ่นนโยบายมันอะไรยังไง
ความจริงนโยบายสองส่วนนี้ประการที่หนึ่งเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน
ครับ
ประการที่สองเนี่ยท้องถิ่นเองเนี่ยขณะนี้เนี่ย ยังฟังนโยบายจากข้างบนอยู่
ครับ
คือยังไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
อาจจะเป็นที่ส่วนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ของในด้านเกษตรเนี่ยก็ยังอยู่กับกรมส่งเสริมการเกษตรยังอยู่กับกรมวิชาการเกษตรยังอยู่กับกรมพัฒนาที่ดินต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่า ระหว่างท้องถิ่นกับส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกนี่ก็คือใจผมเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันต้องปฏิรูปโครงสร้าง
อะฮะ
มันต้องทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปอยู่ในท้องถิ่น
ครับ
นะครับมันถึงจะได้รับใช้เกษตรกรและก็ท้องถิ่นจริงๆ
แล้วก็ผูกพันกับประเด็นปัญหาแล้วก็ท้องถิ่นจริงๆ
ใช่ครับแต่ทีนี้ส่วนเรื่องของนโยบายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่ข้างบนคิดอย่างหนึ่งไอ้ท้องถิ่นคิดอย่าง
ครับ อืม
ผมคิดว่ามันจะต้องคิดร่วมกันแต่ว่าการคิดร่วมกันเนี่ยมันต้องอยู่บนฐานจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
อืม ครับ
ก็หมายความว่า ท้องถิ่นที่บ้าน อาจารย์บำเพ็ญเนี่ย
ครับ
แถวพังงาแถวกระบี่แถวภูเก็ตเนี่ย
ครับ
มันก็มีฐานการผลิตแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
บ้านผมปราจีนบุรีเนี่ย
อืม
มันเป็นดินแดนแห่งท้องนา
ภาคเหนือที่เขาก็อีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว อีสานก็อีกแบบหนึ่ง
เชียงใหม่อีกแบบอีสานอีกแบบฉะนั้นเนี่ยมันต้องให้เขาได้
ครับ
พูดคุยวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาข้อเสนอแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแนวทิศทางแนวนโยบายเพื่อให้
ทิศทางและนโยบายอืม
ทุกคำว่านโยบายเนี่ยก็คือทิศทางเพื่อให้หน่วยงานองค์กรรวมทั้งเกษตรกรเจ้าหน้าที่ส่งเสริมทั้งหลายแหละได้เห็นทิศทางไปในทางเดียวกันไม่ใช่ว่าขัดกันไปขัดกันมา
ครับ
ถ้ามีอะไรที่มันชัดกันเนี่ย ข้างล่างดันไปอย่างนี้ข้างบนก็มีหน้าที่ กำหนดนโยบายที่มาหนุนไอ้นโยบายข้างล่าง
ครับ
จัดสรรทรัพยากรก็ให้มันกระจาย
ครับ
ไม่ใช่ ไอ้อันไหนชอบก็ให้ไปมากอันไหนไม่ชอบก็ให้ไปน้อย
ครับ อาจารย์ให้
ผมคิดว่าต้องต้องดูบนฐานของความเป็นจริง
ครับ อีกนิดหนึ่งอาจารย์ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะคุยในช่วงนี้ก็คือกระบวนการวิธีการทำงานของเจ้าที่ส่งเสริมนะครับ
ครับ ครับ
ทิศทางอนาคตเนี่ยอาจารย์มีข้อเสนอว่าในแง่ของการทำงานส่งเสริมกระบวนการทำงานควรจะต้องปรับเปลี่ยนหรือต้องไปในแนวไหนอย่างไร
ครับ คือ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยขณะนี้ห่างช่องว่างนี่ห่างกับเกษตรกรมากๆกองกันอยู่ที่อำเภอหรือจังหวัดมากเกินไป
ครับ ครับ ครับ
ความจริง มันสถานการณ์คือเจ้าหน้าที่มันอาจจะน้อยแต่ผมคิดว่า
ครับ
ถ้าเกษตรถ้าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยไม่ลงมาทำงานกับเกษตรกรไม่ทำให้เกษตรกรรวมกลุ่มแล้วก็ทำงานกับกลุ่มเกษตรกรอย่างที่เคยทำมาในอดีต
อืม อืม ครับ ครับ
ผมคิดว่า ช่องว่างก็จะยิ่งห่างแล้วก็
อืม
มันจะไม่เข้าใจกันแล้วสุดท้ายเนี่ย
อ่า
สิ่งที่เกษตรกรต้องการอยากจะให้
ครับ
เจ้าที่ส่งเสริมเข้าไปช่วยกับสิ่งที่เจ้าที่ส่งเสริมได้รับคำสั่งมาจากกระทรวงกระทรวงกรมเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
สุดท้ายเกษตรกรก็จะไม่ได้ประโยชน์จากเจ้าที่ส่งเสริม
โอเค
ฉะนั้นผมจึงอยากจะให้เกษตรกรกับ
ตัวเจ้าที่เอง
เจ้าที่เนี่ยได้ทำงาน
ครับ
กันอย่างใกล้ชิดกัน
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของทั้งข้อเสนอทิศทางต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว นโยบายเอง หรือว่าในแง่ของกระบวนทำงานนะครับ รวมถึงต่อชุมชน
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันต่อนะครับ ก็อาจจะหยิบสักกรณีหนึ่งที่มาพูดกันเรื่องที่ดินเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าเป็นปัจจัยการผลิตพื้นฐาน
ครับ
นะครับ ว่าต่อเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีการปฏิรูปหรือมีข้อเสนอหรือว่ามีทิศทางอย่างไรครับ อาจารย์ครับประเด็นที่อยากจะคุยในช่วงนี้กับอาจารย์ก็คือว่าเรื่องทรัพยากรตัวหนึ่งที่สำคัญกับพี่น้องเกษตรกรเลยก็คือเรื่องที่ดิน
ครับ
อย่างที่เราทราบว่าที่ดินตอนนี้เกษตรกรก็สูญเสียการถือครองไปเยอะ
ครับ
หลายหลายคนทำงานเกษตรก็เช่าเช่าที่ดินคนอื่น หรือก็มีปัญหาเรื่องของไม่มีที่ดินทำกิน แล้วก็ขณะเดียวกันที่ดินก็ไปถูกกระจุกตัวนะครับอยู่ในมือของผู้ถือครองนะครับเพียงไม่กี่เจ้าหรือไม่กี่บริษัทอะไรแบบนี้ครับเป็นทีนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับในเรื่องของการทำงานเกษตรก็เรื่องที่ดิน
ครับ
เราลองมาใช้กรณีนี้ในการวิเคราะห์และก็มองนะครับผ่านทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของการเกษตรคือเรื่องที่ดิน
ครับ
นะครับว่าข้อเสนอหรือทิศทางต่อการที่เราจะแก้ปัญหาหรืออาจจะว่าปฏิรูปตรงนี้อย่างไร
ครับ
อาจารย์ลองวิเคราะห์เรื่องทรัพยากรพื้นฐานตรงนี้ดูสิครับว่า ว่ามันจะมีแนวคิดหรือว่ามันจะมีข้อเสนออย่างไรต่อกรณีของเรื่องที่ดินของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญ
ครับ คือถ้าเป็นเกษตรกรแล้วไม่มีที่ดินนี่
ครับ
มันก็ไม่มีอนาคต
ใช่ครับ
นะครับ ฉะนั้นที่ดินจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราดูตัวเลข ภาพรวมเมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปครั้งแล้วว่าที่ดิน
ครับ
สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่เนี่ยเป็นที่ป่าประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดล้านไร่หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ที่เกษตรก็ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านไร่เนี่ย
ครับ
กับเกษตรกรประมาณ ห้าจุดแปดหก ล้านครัวเรือนเนี่ยยังไงก็พอยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง
ล้านครัวเรือน ครับ
ไร่โดยเฉลี่ยต่อครัวเรือน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขเนี่ยเนี่ยก็กำลังดีเหมาะมากๆเลย
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อือฮึ อืม อืม
ที่ดินร้อยละเจ็ดสิบมันอยู่ในมือของคนประมาณร้อยละสิบเท่านั้นเอง นะครับฉะนั้น
อืม
ก็นึกภาพว่า
มันไม่ได้กระจายอย่างอย่างทั่วถึง
ครับเกษตรกรจริงๆเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเหลือไม่ถึงร้อยละสามสิบแล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยก็
ครับ อา
จำนองอยู่กับธนาคารอีกเยอะแยะ
ครับ ครับ
นะครับที่เช่าอยู่ก็
อืม
ยี่สิบกว่าล้านไร่ แล้วที่สำคัญคือที่
ครับ อืม
ติดอยู่ในธนาคาร
ครับ
สามสิบกว่าล้านไร่
ครับ
แล้วก็เป็นที่ที่ไม่
อือฮึ
มีผลิตภาพก็หมายความว่ามันมันที่ดินที่ไม่มีอนาคต
ครับ
รอรอขาย
ครับ
เก็งกำไร
ครับ
ลักษณะอย่างนั้น ฉะนั้น
จะต้องทำไงอาจารย์
ครับทีนี้ตรงนี้เนี่ย นี่นี่นี่แค่เกษตรกรที่อยู่ในภาคกลาง แต่ว่ายังมีเกษตรกรอีกจำนวนมากนะอาจารย์บำเพ็ญ
ครับ
ซึ่งในโลกนี้ไม่ค่อยมีเคสนี้มากเหมือนกับประเทศไทย คือเกษตรกรที่
อืม
ทำมาหากินตั้งรกทิ้งฐานรกรากมายาวนานเป็นร้อยๆปี แต่ว่าวันดีคืนดีพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์ก็รักษาป่าอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปประกาศเป็นเขตป่า
อืม
ต่อมาก็ประกาศเป็นป่าสงวนก่อน แล้วก็มาเป็นป่าอนุรักษ์
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นอุทยานบ้าง
อืม
เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบ้าง
ครับ อืม
มีสภาพเป็นป่าสงวนบ้างเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าเขาสำรวจแล้วเนี่ยมี หกหมื่น กว่าราย ที่เขาใช้มติสามสิบมิยอสี่หนึ่งเนี่ยสำรวจ
อืม อืม
จน หกหมื่น กว่ารายเนี่ยสำรวจไปแล้วพิสูจน์ว่า อยู่มาก่อนเพียง
ครับ
ไม่ถึงหมื่นราย
ครับ
ก็เรียกง่ายๆว่าอีก ห้าหมื่น กว่ารายเนี่ยพิสูจน์แล้ว บอกว่าอยู่มาหลังการประกาศ ทั้งๆที่
อ๋อ
เราดูทางเหนือไล่จะมาซีกตะวันตกแทบทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นชุมชนอยู่มาเก่าแก่ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างนึง
อืม เป็นปัญหาเรื่องการ การถือครองที่ดิน
โดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นกลุ่มชนเผ่า
ครับ ครับ
นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญ
อืม ครับ
ที่ผมถามว่าทำไมเกษตรกรส่วนใหญ่จึงสูญเสียที่ดิน
ครับ
นะครับผมจะไปไวๆ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของการยกเลิกการจำกัด การถือครองที่ดิน เดิมเนี่ยมี
อืม